ใบยอเป็นยารักษาโรคได้ ใครรู้บ้าง สมุนไพรจากใบยอ ใบยอนอกจากจะนำไปประกอบอาหารได้แล้ว ยังเป็นยารักษาโรคได้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมานำสมุนไพรอย่างใบยอของที่เราปลูกกันไว้นะครับ ทุกครัวเรือนส่วนมากนะครับ ตามบ้านชนบทจะมีปลูกไว้ เพราะว่าใบยอแบบนี้นำไปประกอบอาหารได้นะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับ ในการใช้ใบยอ ซึ่งเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับนำไปรักษาแก้โรคได้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ วิธีการใช้ใบยอนำไปแก้และรักษาโรคนะครับ เราจะใช้ใบสดก็ได้ หรือใครจะนำไปตากแห้งก็ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรานำไปบดใส่แคปซูลรับประทานแก้และรักษาโรคได้นะครับ ช่วยแก้กระษัย แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายตามข้อกระดูกต่างๆนะครับ ได้ดีมาก แก้ท้องร่วง ลดไข้ แก้ไอ ขับเสมหะ แก้จุกเสียดแน่นในท้องนะครับ และในการปรับเบาหวานนะครับทำให้น้ำตาลลดได้ดีมากเช่นกันเลยครับ และยังป้องกันโรคหัวใจ หลอดเลือด และป้องกันมะเร็งก็ได้ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ วิธีการใช้ใบแก่ของต้นใบยอแบบนี้นะครับนำไปแก้และรักษาโรคกันนะครับ โดยการใช้ใบยอในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นใบยอแก่นะครับ เราจะนับตั้งแต่ด้านบนลงมานะครับ ประมาณ 3-4 ใบนะครับ เป็นใบยอแก่ๆแบบนี้ ถ้าเป็นใบยอใบใหญ่ เราก็ใช้เพียงใบเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นใบเล็ก เราก็ใช้หลายใบหน่อยนะครับ เราได้ใบยอมาแล้ว เราควรนำมาล้างในน้ำเปล่ากันก่อนนะครับ โดยการใช้ใบยอร่วมกับน้ำเปล่า แต่เราจะต้องนำมาตั้งไฟ เราทำแบบนี้กันเลยครับ ถ้าเป็นใบยอใบใหญ่แบบนี้ เราจะต้องฉีกให้เป็นใบเล็กหน่อยนะครับ ก้านเราไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วเราปิดฝานะครับ ตั้งไว้ให้น้ำใบยอเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับ น้ำต้มใบยอเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแก้และรักษาโรคกันนะครับ การรับประทานน้ำใบยอเพื่อแก้และรักษาโรคเราจะดื่มวันละ1 ครั้ง ตอนช่วงเช้าหลังอาหารนะครับ โดยการดื่มน้ำต้มใบยอนะครับ ประมาณ1 แก้ว ส่วนน้ำต้มใบยอที่เหลือนะครับ เราจะกรองและเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อไหร่นะครับที่เราจะดื่มเพื่อแก้และรักษาโรคนะครับ เราก็นำมาดื่มได้เลยครับ และวิธีการดื่มกิน เดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูนะครับ น้ำต้มของใบยอนะครับ ไม่มีรสชาติอะไรเลยครับ รสชาติจะเฉยๆนะครับ นี่ครับ ไม่มีเปรี้ยวหวานมันเค็มเลยครับ แต่น้ำต้มใบยอมีประโยชน์มากเลยครับ ในการแก้และรักษาโรคอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำใบยอมาต้มนะครับ เพื่อทำน้ำดื่มนะครับ แก้และรักษาโรคอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับสำหรับน้ำต้มใบยอที่เราดื่มกินอยู่เป็นประจำนะครับ เมื่อโรคของเรานะครับที่เราเป็นอยู่ทุเลาหรือว่าหายไปแล้วนะครับ เราควรหยุดดื่มน้ำใบยอโดยเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่าสมุนไพรทุกตัวนอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็มีโทษด้วยครับ ดื่มเลยครับ มีประโยชน์